สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
อีกประเด็นหนึ่งที่ถือว่าเป็นคดีที่เกิดมาอย่างยืดเยื้อยาวนานล่าสุดวันนี้มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับโดยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของฆ่าอำพรางบิลลี่นะครับที่แก่งกระจานครับล่าสุดครับศาลมีคำตัดสินนะครับจำคุกนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรสามปีนะฮะโดยไม่รอลงอาญาครับข้อหาในมาตราความผิดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครับคดีคุมตัวบิลลี่แต่ไม่ส่งพนักงานสอบสวนส่วนเรื่องของคดีนะฮะการฆ่าอำพรางศพเนี่ยมีการยกฟ้องออกไปนะครับในวันนี้นะฮะทางศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบครับได้ตัดสินคดีที่ ดี เอส ไอ ฮะเป็นโจทก์ฟ้องนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรสมัยเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่เป็นจำเลยนะครับพร้อมพวกอีกสี่คนกรณีการหายตัวไปของนายพรจีหรือบิลลี่ลักจงเจริญฮะแกนนำชุมชนกะเหรี่ยงบ้านโป่งลึกบางกรอยอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบูรณ์ไอ้ขออภัยครับจังหวัดเพชรบุรีนะฮะเมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดในฐานความผิดนะฮะฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและเพื่อจะเอาหรือเอาไว้ซึ่งผลประโยชน์อันเกิดแก่การที่ตนได้รับการทำความผิดอื่นเพื่อปกป้องขออภัยครับเพื่อปกปิดความผิดอื่นของตนหรือเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดอื่นที่ตนได้กระทำไว้นะครับแล้วก็มีการฐานร่วมกันหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่นหรือกระทำด้วยประการใดๆให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกายโดยเหตุให้นะครับถูกผู้ถูกหน่วงเหนี่ยวถูกกักขังหรือต้องปราศจากเสรีภาพในร่างกายนั้นถึงแต่ถึงแก่ความตายครับฐานเป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบข่มขืนใจเพื่อให้บุคคลใดมอบให้หรือหามาให้ซึ่งทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่ตนเองฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตนะครับแล้วก็ยังมีข้อหาฐานเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตและฐานความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องครับมีการส่งพนักงานอัยการและต่อมาครับได้มีคำสั่งไม่ฟ้องนายชัยวัฒน์กับพวกในความผิดเกี่ยวกับการฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนครับโดยนะฮะทางศาลเองเนี่ย มีการพิจารณาหลักฐานพยานและตัดสินให้กับนายชัยวัฒน์กับพวกมีความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดให้จำคุกสามปีโดยไม่รอลงอาญาครับส่วนข้อหาอื่นให้ยกฟ้องไปครับทั้งนี้นายชัยวัฒน์ได้บอกว่าส่วนตัวได้ทำการยื่นเรื่องประกันตัวแล้วก็ขอต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ต่อไปนะครับด้านนางสาวพรเพ็ญคงขจรเกียรติทนายความอีกฝั่งก็ยืนยันว่าจะยื่นอุทธรณ์คดีอย่างแน่นอนครับเนื่องจากว่าศาลลงโทษเฉพาะความผิดมาตราหนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบเจ็ด กรณีจับกุมตัวนายบิลลี่พร้อมน้ำผึ้งป่าและไม่นำตัวส่งพนักงานสอบสวนตามขั้นตอนของกฎหมายครับคดีนี้เท่ากับย้อนไปสู่จุดเริ่มต้นว่านายบิลลี่ยังคงเป็นบุคคลสูญหายจึงจะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐครับในการพิสูจน์การหายตัวของนายบิลลี่นะครับด้านของภรรยานายบิลลี่นะครับคุณพินนภาพฤกษาพันธ์ครับก็มีอาการบอกร้องไห้หลังทราบคำพิพากษาพร้อมยืนยันว่าอยากตามหาบิลลี่ให้พบนะครับเพื่อให้หายข้องใจว่าสามีเนี่ยหายตัวไปไหนครับล่าสุดเองนะครับภายหลังอ่านคำพิพากษานายชัยวัฒน์ในการยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์นะครับขอปล่อยชั่วคราวระหว่างอุทธรณ์คดีโดยศาลพิจารณาแล้วอนุญาตให้ประกันตีราคาที่ แปดแสน บาทครับพร้อมกำหนดเงื่อนไขนะครับว่าห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรด้วยครับก็ถือเป็นคดีที่มีความคืบหน้าหลังจากที่เรียกว่ามีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องแล้วก็นี้วันนี้มีคำตัดสินออกมาแล้วแต่ว่าทางจำเลยก็มีการขออุทธรณ์ต่อก็ต้องติดตามดูว่าคดีจะไปจบที่จุดๆไหนอย่างไรนะครับ